ปู่ซุ่มเงียบเมืองหนองบัวนะคะต่องวดเลยบ่ค่ะปู่
ต่องวดไปเลยเมื่อกี้เลขตรงกันเยอะ มันเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้ว
อืม จ้า
แต่มันไม่ออกไอ้ตัวที่มันตรงกันนะสิมันเป็นปัญหา
<laughs> โอ้หมู่บ้าน บ่มีเลขติดหนึ่งก็บ่ถูกเลยค่ะปู่
มันเป็นไปได้มันมีเข้ามันมีหลุดไม่มีใครเป็นแชมป์ได้ตลอดกาลหรอก
จ้าแม่นอยู่
ใช่ไหมปู่ก็อยากจะให้มันถูก
แม่นจ้า
ขนาดปู่ ตัดสินใจตั้งใจซื้อ1991ตามความฝันตัวเองไปออกเลขสลากออมสินเฉยเลย
โอ้ไปออกออมสินบ่ค่ะ
ใช่19เต็มๆเลยหนู
อืม
ไม่ทราบว่า FC ของปู่เนี่ยพากัน ซื้อสลากออมสินหรือเปล่าในเมื่อวานเนี่ย
บ่ได้ซื้อกัน
ออก 19เต็มๆเลย
<laughs> เสียดายเนาะค่ะ
ของปู่ก็มี19 3ใบปู่ก็มา รีบ ปักไข่ดู ดี สลากกินแบ่งของหลวงปู่นี่ ปรากฏว่าไม่มีฉลากออมสินชักใบไม่มีใครมาขายเลย
โอ้
<laughs> แล้ว ตกใจเลขออก19ออมสินเอาแล้วสิรัฐบาล จะออกตัวไหนอ่ะมาออก61อีกอ้าว
แต่ว่าที่ปูให้นะคะ618ถ้าตัดเหรียญมันก็เข้าอยู่เนาะ61
ก็เป็นซะแบบนี้ แม่นแม่นทัดเลน618ถ้าหากมีความเอะใจในจังน้อยปูกับไปแต่อัน
จ้า
ไอ้ระวังอีก76 79นะ6มาจาก9นะ
ค่ะ
แต่บ่ได้เน้นหนักเรื่องความฝันน่ะได้พระองค์หนึ่งในฝ่ามือกับธงเงินเหรียญบาทน่ะนะ
เนาะเนาะเงินเหรียญก็เป็นหนึ่งแล้วหนึ่งมากคักแล้วค่ะปู
เหรียญก็เป็นหนึ่งโว้ย แล้วเช้าวันที่1หลวงปู่ก่อนจะเอา เล่นสัก6116ไว้ซะทีนี้มันผิดตำแหน่งไงที เล่นบนฟ้าไปออกใต้บาดาลนู่นนะ
<laughs> คิดว่ามันจะไปข้างบนเนาะค่ะ
เจ็บ เก็บทิ้งก็หน่อยหรอกปู่ก็ดีเนาะเก็บซี่สุผู้สุคนแต่ว่าก็มีผู้สลาดอยู่ดอกปู่คิดว่า จะมีผู้ซื้อสลากความสินแน่บ่นอกันดอก ที่ได้กันแน่อยู่ในสลากตัดเล่นเอาเนาะมันว่า
ถ้าผู้ใดเพิ่นเล่นกันไว้ก็สิถือกโยกก็คือจังปูให้ 618บนถ้าผู้ใดเล่นกันตัดเล่นบนล่างนำก็อาจจะถูก
ครับ ครับเอางวดนี้เอามา
แล้วแต่วาสนาผู้ใด
ไปต่อไม่ขอยอมแพ้
<laughs> จ้าแมนแมน
จ้องให้ดีเลขหลวงปู่ ดังทุกงวดแล้วโดนสกัดด้วยเขาบอกมีคนหนึ่งมีคนหวังดีบอกปู่เลขปู่มันดังจัด เขาไม่ให้มาหมดทั้ง3ตัวหรอกเขาจะไม่ให้8มาผลออกมาเป็นจริงๆมาเฉพาะ16
ค่ะ
8ไม่มาเลย วันเสาร์วันที่16 กค 65
ปู่ซุ่มเงียบนะคะงวดประจำวันที่16กรกฎาคม2565ต่องวดเลยค่ะ
วิ่ง
วิ่งบน
7 วิ่ง7รอง6
วิ่งบน7รอง6
เป็นทั้งบนทั้ง ล่าง
อ๋อ อันนี้คือบนล่างเลยใช่ไหมคะ
งวดนี้ ใช่ครับใช่วิ่ง 7รอง 6
วิ่งบนล่างเด่น7รอง6
แล้วก็เลขเด่น3ตัวเลขประจำวันนั่นแหละ
เลขเด่นประจำวัน
3 ตัวมาตัว3ตัวมาตัวเมื่อกี้นี่มัน2 7 8 7มา แต่งวดนี้เลข3ตัวมาตัวนี่ก็คือ1 6 2
มี1มี6มี2คือเลขเด่นประจำวัน3ตัวมา1ตัว
ใช่บังเอิญปู่ได้ชมคลิปที่น้องเบลได้ออกไปของเซียนท่านรู้สึกว่าจะเป็นอุบาสิกาเป็นเซียนญี่ปุ่น มีเลข3ตัวเลขประจำวันสงสัยจะเป็นฉบับเดียวกันนั่นแหละตำราเดียวกัน
อ๋อตรงกันเลยนะคะ
1 6 2ใช่ใช่ส่วนมันขึ้นอยู่กับว่าเราจะมาจับคู่แม่นหรือไม่แม่นเท่านั้นแหละ
เพิ่นบอกว่า
ก็ถือว่าเป็นเรื่องดี
บ่ต้องเล่นบ่ต้องไปคิดมากว่าซั่นค่ะเซียนญี่ปุ่นบอกว่าเอาเลขประจำวันไปประกบคู่กับเลขวิ่งเฮาเลยว่าซั่นค่ะ
ใช่ใช่ ใช่ นั่นแหละทีนี้มาดูว่า เลข2ตัวของหลวงปู่เนี่ยจะเป็นยังไงก่อนอื่นก็เอา3ตัว2หางไปก่อน ส่วนหางที่3เอาไว้ก็ใกล้ๆของสุดท้ายก็แล้วกันหางหนึ่งนะ
ค่ะ 3 ตัว
ก็ งวดนี้ก็3ตัวหางแรกก็9 7 2
972
ดูซิว่า9จะมาหลักร้อยไหม
ค่ะ
ใครมีหลักร้อยอยู่ในใจก็มาใส่เด้อ ต่อมาก็0 107
107
ครับ คุณว่า107งวดนั้น สองหางก่อนหางสุดท้ายเลขตามตัวค่อยว่ากันใกล้ๆโค้งสุดท้าย
ค่ะ จ้า
สองตัวบน
2 ตัวบน
สองตัวบนล่างสองตัวบนล่าง
อ๋อบนล่างเลยนะคะ
ครับ
จ้า
07 07
07
ไม่แน่เมื่อกี้1มาครั้งนี้ก็เหมือนกัน0กับ1มา1ตัว
ค่ะ
เมื่อกี้1มาละ0จะมาไหมเว้นกันแล้ว71ต่อมา
71
ไล่เลย72
72
76
76
กันไปที่78
ตัวกันคือ78
ใช่อันนี้คือบนล่างนะบนล่าง
ไม่ได้แยกนะคะ
ทีนี้ มีล่างพิเศษล่างอย่างเดียวไม่บน
ค่ะ
ล่างอย่างเดียว ไม่งงเนาะ
จ้าไม่งงค่ะเฉพาะล่างนะคะพิเศษนี้
เฉพาะล่างอย่างเดียว สองตัวแขนแขน
ค่ะ
52
52
51
51
ขีดเส้นใต้ไปเลย51
ขีดเส้นใต้51
แล้วก็72
72
972เลข3ตัว
972
เอาทีเดียวเอาให้ เต็มสตริงไปเลย
ค่ะ
<laughs> แล้วโค้งสุดท้ายเราค่อยมาติดตามดูว่าเลข3ตัวเนี่ย ตัวสุดท้ายเนี่ยเป็นหางที่3จะได้ตัวไหน
งวดนี้ปูคือบ่แยกบนล่างค่ะงวดนี้
มันต้องพลิกแพลงอ่ะน้องเบลหลวงปู่อยากเฮ็ดอีหยังใหม่ๆมันต้องลองไป ต้องลองเทคนิคใหม่ๆเพื่อจะได้ผลที่แตกต่างขึ้นนะ
จ้า
เพราะว่า บางที่เฮาเฮ็ดแต่สิ่งเดิมๆว่าเฮาก็สิพอแต่ผลลัพธ์เดิมๆแหม
ก็เลยลอง เปลี่ยนแผนใหม่เนาะค่ะ
ใช่มันเป็นเทคนิคส่วนตัว คงจะไม่งง2ตัวบนล่างไปกับ07 71 72ขีดเส้นใต้72แล้วก็พอมาก็76กันที่78 อันนี้ทั้งหมดที่พูดมานี่คือ2ตัวบนล่าง
ค่ะ ค่ะ
ส่วน ล่างอย่างเดียว พิเศษล่างอย่างเดียวไม่บน52 51ขีดเส้นใต้ไปที่51
จ้า
ส่วนตัว ที่ขีดเส้นใต้เป็นความเห็นส่วนตัว
ความชอบส่วนตัวนะคะ
ชอบส่วนตัว ได้ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะ เลือกเฟ้นได้ ตัวเลขตรงกันไม่เป็นไรถือว่าเป็นสิ่งที่ดี แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ จะออกมาตัวไหนเท่านั้นแหละนี่คือสิ่งที่สำคัญ
จ้าตรงกันขอให้มันถึง
จับ คู่แม่นไม่แม่นเท่านั้นแหละ จับคู่แม่นบ่แม่น พี่ของหลวงปู่สุภูสุคนนี่เป็นจังได
จ้า
ก็มีผู้ให้กำลังใจมากกับขออนุโมทนา หลวงปู่สู้ๆเด้อ พวกข้าว่าสิเฮ็ดบุญนำก็เลยบ่ได้เฮ็ดนำจ้อยดอกคนฮ้อนไปก่อนกุฏิปู่หั่นน่ะว่าซั่น
ใกล้ใกล้เสร็จไปค่ะปู
ก็เหลือแต่ตีฟ้าละน้องเจ้า
อ๋อ
ท่านมีฟ้ากับสังกะสีลันปึงปังปึงปังนี่ไอ้โลซิงเนี่ย
จ้า
โลซิงประมาณ2 เมตร 80นั่นล่ะเกือบ3 เมตรนั่นล่ะในหลังคาเนี่ยอยู่กลางแจ้ง ทำใหม่ก็จริง แต่อากาศนี่ ยังกับซาวน่าตอนกลางวันตอนยามมื้อเว้นแดดมันร้อนแห้งจัง
จ้า บ่มีฝ้าเนาะหลังคาก็รับแดดเต็มๆ
พอได้ยินเสียง บ่มีฟ้านี่ เราลองเฮ็ดเฮียนปูนบ่ใส่ฝ้าลองเบิ่งเป็นหยัง
จ้า
โลซิง มุงโลซิงใหม่ๆมันแดดไฟแห้งเป็นลันปึงปังปึงปังใส่แปะสำเร็จแหม <laughs> ขอให้เจ้าผู้ทุกคนจง เลือกเฟ้นตัวที่ตนชอบเพราะว่า ความชอบนั่นแหละคือความสุขที่แท้จริง เนาะปู่ก็อยากให้ถือ เนาะเคารพความ
อยากให้ถือคือกันละเนาะค่ะปู่อยากให้ทุกคนได้
โอ ก็เคารพความคิดเห็นของสุผู้ทุกคนนั่นล่ะเพราะว่าผู้ที่ให้กำลังใจมากก็ดีแต่ว่าก็ ย่ามจะพากัน บางสิ่งบางอย่างก็คอยพากันทำความเข้าใจโดยลึกซึ้งแน่ ปู่ก็อยากจะให้มันถูกเมื่อมันผิดเพี้ยนไปมันก็เกินความสามารถเห็นว่า อีกอย่างหนึ่งก็ ไม่ช่วยก็โปรดอย่าได้ทำลายจิตใจ ไม่ชอบก็ไม่เป็นไรไม่ว่ากัน นะ
แม่นจ้ามักน้ำปูก็ลองซื้อเบิ่งบ่มักก็เลื่อนผ่านหรือว่าเบิ่งไว้เปรียบเทียบกับหลายๆอาจารย์เบิ่งเนาะค่ะปู่บ่แม่นว่ามาคอมเมนต์ให้รู้สึกว่า
ว่า ใช่ แมนแมน
บั่นทอนจิตใจคือว่าล่ะค่ะใจเขาใจเราเนาะ
แมน ใช่ใช่ แมน ถ้าให้ออกมาหน้าแถวแล้วให้มันให้แนวทางตัวเลขก็ไม่เอาอีกแหละ อย่างเงี้ย
ค่ะ
ผมก็ไม่อยากจะพูดต่อหวังว่าคงจะเข้าใจ เนาะ
ค่ะปู่
ยังไงก็ขอให้ ประสบผลสำเร็จในการเสี่ยงโชคเสี่ยงทายถ้ารู้ว่าวิ่งถ้ารู้ว่าจับตามแนวทางปู่ จริงๆนั้นก็จะดีแต่ก็ไม่รู้หรอกว่าใครบ้างหรือไม่มีใครบ้างอะไรพวกเนี้ย นะถูกก็ให้รู้ว่าถูกไม่ถูกก็ขอให้รู้ว่าไม่ถูกเนี่ยคือเอาชัวร์ๆนะ
จ้า
มันสิดีนะมันสิแฟร์ดี
จ้าปู่
เมื่อแพ้เมื่อชนะก็ต้องชนะให้หมดจดนะเมื่อแพ้ก็ต้องยอมรับได้ให้หมดใจแม้กระทั่งนักกีฬาเด้
แม่นค่ะหัวใจนักกีฬารู้แพ้รู้ชนะ
สิ่งสำคัญ แมนหัวใจนักกีฬาแมนมีน้ำใจให้กันผู้ใดนึกหกลมก็หยิบมือขึ้นไป
จ้า
หยิบยืนไม่ดีที่ดีให้กันเท่านั้นล่ะ
จ้า
เนาะ เอาขอให้ FC ของหลวงปู่ทุกคนที่อยากจะได้บุญ ทำฝ้าให้หลวงปู่ก่อนจะเข้าพรรษาทำอะไรดีๆ สิ่งดีๆบุญกุศลอยู่เบื้องหลังความสำเร็จของมนุษย์เด้อ